วันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอมขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อย่าคอยรักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ฉันคงได้แต่ภาวนาหวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส กลัวว่าเธอจะหมดรักกันกลัวว่าใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจ คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อย่าคอยรักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉั คนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน อยากคอยรักฉันบางสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
เธอช่างงามกว่าใครพูดจากใจไม่ได้แกล้งอำยิ่งกว่านางในฝันไม่มีถ้อยคำจะอธิบายยอมให้เลยหมดตัวอย่างไม่กลัวที่จะอดตายหากมีเธอข้างกายให้ทำอะไรยังไงก็ยอมฉันเป็นเพียงแค่ชายขี้เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ควานของฉันบินลงไม่อาจฟันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ไฟเพราะควานของฉันไม่คม คนที่มีบาปกรรมเจอแต่ความเสียใจประจำมันก็อาจมีเพ้อมีฝันแต่เพียงไม่นานก็คงรู้ตัว ขอโทษเธอสักคำหากไปทำให้เธอต้องกลัวที่พูดจาลิ้นรัวว่ารงว่ารักอะไรให้
แต่ครั้งนี้รู้สึกจะใช้เยอะนะไอ้เซตแรกใช้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ทองก็เหมือนกันนะใช้น้อยเห็นไหมล่ะ อืมต่อไปก็เป็นชิ้นสุดท้าย อ่ะ สองร้อยเก้าสิบเท่ากับเขาใช้ไปประมาณสองร้อยกว่า นะฮะ ได้ยกเซต ตัวนี้ไม่รู้ใช้แดงอย่างเดียว หมดกี่ล้านก็ไม่รู้หมดยี่สิบล้านก็ยอม ไม่ใช้เหลือง ผมว่ามันไอไอตัวหลักนี่ต้องยอมใช้สีเหลืองเพราะทองน้อยแต่ตัวนี้ทองมันเยอะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเอามาเทสอย่างเดียว อ่ะลองดูว่า อุปกรณ์ของรักมีทุกชิ้นแต่ยังไม่ได้บวก ยังไม่ได้เสริมแกร่งส่วนมากไม่ได้ทำ ช่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถามว่ามันชัวร์ก็คือต้องยี่สิบครั้งอะนะ แต่บางทีเรากดไปเดี๋ยวเพลินเลย เท่าไหร่ถ้าสิบครั้งมันสามล้านห้า เจ็ดล้านเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยผมเอาให้ดูเลยนะว่าการเสริมแกร่งของเขาอะนะ ไม่ครับหรอกอันนี้ เนี่ยจากสองร้อยเก้าสิบดูที่เขาใช้ไป ส่วนทองอ่ะอ่ะตีแล้วประมาณร้อยล้าน ที่เขาใช้ไปนะ ก็เหลือเท่าที่เห็นนะ นะฮะ เนี่ยฮะคือ การเสริมแกร่งของอันเนี้ยนะ เอ่อผมเลยให้ดูเลยว่า ตัวหลักผมเนี่ยมีอาวุธเนี่ยชิ้นเดียวที่ได้บวกสิบห้า